สามลำดับปัจจัยเสี่ยงโรคหัวใจ คุณอยู่กลุ่มไหน ฟังโปรบีเลยค่ะ กลุ่มแรกคือปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถควบคุมได้ อะไรบ้างที่เราควบคุมไม่ได้ แน่นอนเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนเพศสำหรับเรื่องโรคหัวใจเนี่ยทางฝั่งชายฮอร์โมนเพศชายที่สูงกว่าเนี่ยก็จะทำให้มีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าเพศหญิงค่ะ ในขณะที่อายุก็เกี่ยวข้องด้วยอายุนะคะ คือพออายุสูงขึ้นอายุมากขึ้นเนี่ยก็แน่นอนว่าหัวใจก็ทำงานมานาน หัวใจก็ทำงานหนักเสื่อมโทรมหลอดเลือดเองก็มีการแข็งตัวหรือก็ตีบตันลงได้นะตามอายุที่สูงขึ้นนะคะ คือผู้ชายเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงโรคหัวใจเนี่ยตั้งแต่อายุ สี่สิบห้า ขึ้นไปเลยนะ แต่พอเป็นเพศหญิงนะคะ เขาบอกว่าจะมีความเสี่ยงที่อายุ ห้าสิบห้า ขึ้นไป ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องยีนนะคะ แล้วก็ประวัติทางครอบครัวของคุณ ถ้าเกิดในครอบครัวของคุณเนี่ยมีฝ่ายชายนะที่เป็นโรคหัวใจก่อนอายุ ห้าสิบห้า หรือฝ่ายหญิงตั้งแต่อายุยังไม่ถึง หกสิบห้า นะ เขาบอกว่าถ้างั้นเนี่ยคุณก็จะมีความเสี่ยงด้วย นี่ก็เป็นความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้ ปัจจัยเสี่ยงอันดับที่สองนะ เขาบอกว่าระดับความเสี่ยงเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณปานกลางถึงสูง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควบคุมได้นะ สองจุดหนึ่ง นะคะ มีภาวะที่น้ำหนักเกินหรือมีโรคอ้วนอยู่เนี่ยนะคะ คุณก็จะมีปัจจัยเสี่ยงมากมายเลย สองจุดสอง ก็คือชอบทานอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ สองจุดสาม ไม่ได้ค่อยออกกำลังกาย ไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกาย ก็จะมีภาวะที่เลือดเนี่ยไม่ค่อยหมุนเวียนในร่างกายค่ะ สองจุดสี่ ก็คือเขาบอกว่ามันเกี่ยวกับความเครียด แล้วก็การนอนหลับไม่ดีของเราเนี่ยจะมีผลต่อหัวใจ สองจุดห้า ควบคุมได้เช่นเดียวกันก็คือเรื่องสูบบุหรี่ สูบบุหรี่เนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะคะ มีแต่โทษ จริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยของข้อสองเนี่ยระดับความเสี่ยงมันอาจจะประมาณปานกลางไปถึงสูงได้ถ้าเกิดเราไม่ควบคุมมัน คราวนี้มาดูลำดับที่สาม อันนี้ปัจจัยเสี่ยงสูงสุดและลำดับที่สามนี่คือปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพที่ต้องได้รับการจัดการร่วมกับแพทย์ คือระดับความเสี่ยงสูง สามจุดหนึ่ง เรื่องความดันโลหิตสูง ถ้าเราปล่อยให้ความดันโลหิตสูงนะ เลือดก็พุ่งชนผนังหลอดเลือดเราประจำเรื่อยๆเรื่อยๆ ผนังหลอดเลือดเราก็จะแข็งตัวค่ะ หัวใจก็จะทำงานหนักมากนะ ก็จะมีภาวะหัวใจโตได้ สามจุดสอง ก็คือเรื่องไขมันในเลือดสูง การที่คุณมีไขมันในเลือดสูงเนี่ยนะคะ มันก็จะมีความเสี่ยงก็คือจะมีภาวะที่อาจจะหัวใจวายได้นะคะ เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคหัวใจล้มเหลว ที่สำคัญคือหลอดเลือดในสมองตีบแตกตันก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ นี่ถ้าเกิดไขมันสูงนี่มีความเสี่ยงเยอะเลย อันนี้ข้อสุดท้ายและ อันดับที่สามที่ความเสี่ยงสูงสุด ปัจจัยเสี่ยงสูงสุดเนี่ยนะคะ ของโรคหัวใจคือเป็นเบาหวานค่ะ เป็นเบาหวาน เขาบอกว่านี่ความเสี่ยงสูง แล้วก็ต้องร่วมกับแพทย์ดีๆ แต่คุณก็ต้องปรับพฤติกรรมด้วยนะ อันนี้ก็จบและสามลำดับปัจจัยความรุนแรงที่ทำให้เกิดความเสี่ยงโรคหัวใจของคุณอยู่ข้อไหนและเป็นอะไรยังไงกันบ้าง บีมีตัวช่วยนะเรื่องการบำรุงหัวใจให้ด้วยนะคะ ถ้าคุณมีโอ้โหแทบทุกข้ออยู่ในนี้นะที่บีพูดมาทั้งหมดนะเสี่ยงทุกข้อเลยอย่างนี้นะคะ บีก็มีตัวช่วยเพิ่มนะคือบีก็บอกวิธีการว่าเออเราจะปรับปรุงเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรยังไงแล้ว มีตัวช่วยเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เป็นสารอาหารรูปแบบเจลนะก็จะช่วยเรื่องความดันเรื่องไขมันบำรุงหลอดเลือดหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจโตน้ำท่วมปอดบ้านหมุนที่บีบอกว่าบีเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะบีก็ทานอันเนี้ยวันละสองซองกับปรับการนอนให้ดีขึ้นนะคะหายห้าเดือนหายถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอยากจะถามเพิ่มเติมหรือสนใจเรื่องสารอาหารนี้นะก็แอด คิว อาร์ Code หรือโทรศัพท์มาตามนี้ก็ได้นะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย